ฉันเปิดประตูแล้วพบเข้ากับชายหนุ่มที่หล่อที่สุดข้างนอกนั่น
หวัดดี ฉันอิริ เราได้จดหมายของพวกเธอ ฉันเลยเอามาคืนให้
ฉันได้แต่จ้องไปที่เขาแบบโง่ๆนึกขึ้นได้ว่าสภาพตัวเองตอนนี้ดูไม่ได้เลย ตอนนั้นเองเมริดิตก็ผลักฉันออกไป
ไง ขอบคุณนะที่นายช่วยแท้ๆเลย ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ฉันเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านอีกฝั่งถนนนะ
บ้านที่มีแฝดสี่น่ะเหรอ
ใช่ พี่น้องฉันเองล่ะ
ฮะ อะไร ไม่หรอก พวกเขาเนี่ยน่าจืดจะตายไป
เมริดิตพูดอ้อมๆไม่ได้หรือไง
นี่ก็พูดอ้อมๆแล้วนะ แรงน้อยกว่าพวกอัปลักษณ์เยอะเลย
ต้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไร ใครๆก็พูดแบบนั้น ไว้ใจกันใหม่นะ
เขาแจกยิ้มเทพบุตรให้เราแล้วเดินจากไป
ว้าว อิริขโมยช่อของพี่น้อง ของผู้ชายในโรงเรียน ของผู้ชายแถวบ้านเรา ของพ่อแม่ตัวเองและคนทั้งเมืองนี้
เห็นด้วยเลยเขาหล่อมาก หวังว่าเขาจะเก่งตลกและใจดีต้องใช่แน่ ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องรักแรกพบมาก่อนจนเมื่อพบกับอีริก โอเคจะบอกว่ารักก็เกินไปแต่ว่าฉันก็ปริ้งเข้าสุดๆเลย เฟรดดี้เดรสสีม่วงนี่เข้ากับฉันมะ
อะไรเนี่ยแคลร์ทำไมไม่เคาะประตูก่อน ถ้าฉันไม่ใส่ผ้าเช็ดตัวทำไง
ก็ใส่อยู่นี่เลิกเกรงตูดได้แล้วชุดฉันเป็นไงบ้าง
เฮ้ยเฟรดดี้นายว่าเดรสสีแดงเข้ากับฉันไหม โอ้ไงแคลร์อยู่ด้วยเหรอ
ช่วยเคารพพื้นที่ส่วนตัวกันหน่อยได้ไหม
พูดเรื่องอะไรนะเอ้ยช่างเถอะฉันไม่แคร์หรอก ยังไงฉันก็ดูฮอตใช่ไหมต้องเป็นงั้นอยู่แล้วต่อให้ใส่ชุดกระสอบฉันก็ยังฮอตอยู่ดี แม้แต่ตอนนอนก็ด้วย
จะใส่ไปไหนน่ะ
งานบ้านอีริกไง คิดว่าเขาชวนเธอคนเดียวเหรอฮะสาว
สีแดงไม่ดูแรงไปหน่อยเหรอสำหรับงานขึ้นบ้านใหม่นะ
ใช่ พูดถูกเหมาะกับเด็กครั้งที่สองมากกว่า เดี๋ยวใส่ชุดอื่นละกัน ส่วนนายก็น่ารักดี
ฉันไม่ใช่น้องสาวนะ พวกเธอจะมาทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ ฉันเป็นผู้ชาย
โอเค ขอบใจที่บอกนะ ไปกันเถอะแคลร์ก่อนที่เขาจะหัวใจวาย
งานเลี้ยงใกล้เข้ามาแล้วแขกคงเยอะมากแน่และฉันอาจฉวยโอกาสได้คุยกับอีริกเพราะงั้นฉันเลยจะแวะไปขอยืมน้ำตาลเขาในเย็นวันหนึ่งแต่แล้วฉันก็ใจสลายเมื่อเห็นว่าอีริกกับเมริดิตกำลังจูบกันอยู่ในห้องครัวฉันไม่อยากเชื่อเลยทั้งที่เธอก็รู้ทั้งรู้ว่าฉันชอบอีริกไม่ใช่เหรอ
ตักมันบดให้ฉันหน่อยสิแคลร์
ฉันตักขึ้นเต็มช้อนจากนั้นก็ปาใส่หน้าเธอ
แคลร์นี่ อะไรเนี่ย
อ๋อโทษทีนึกว่าให้ปาใส่หน้าน่ะพูดให้ชัดเจนนะทีหลัง
ฉันไปทำอะไรให้
หัวไวดีนี่ฉลาดขนาดนี้ฉันว่าเธอน่าจะรู้อยู่แล้วว่าฉันชอบอีริกแต่เธอก็อย่าไปอ่อยเขาใช่ฉันเห็นพวกเธอจูบกัน
โอ้พระเจ้า นี่เธอชอบอีริกเหรอ แม่ไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะ พูดให้ชัดเจนนะทีหลังอ่ะ
อย่ามาตอหน่อยเลยเธอรู้ดีอยู่แล้ว
ไม่ยะ
โอเคตอนนี้เธอรู้แล้วแล้วจะเลิกไปเจอเขามะ
ไม่มีทาง
เธอชอบเขาจริงๆเหรอ
ก็ไม่ขนาดนั้นน่ะเพิ่งจะรู้จักกันเอง แต่เขาน่ารักรวยและชอบฉันด้วย ไม่เห็นเลยว่าเขาจูบตอบฉันน่ะ
ฉันตักมันบดพูนๆอีกช้อนปาไปที่เบ้าตาก่อนที่เธอจะพูดออกมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เอาอีริกไปซะฉันไม่ไปหรอกปาร์ตี้ปัญญาอ่อนนั่นน่ะแต่พอถึงคืนวันงานเสียงดนตรีจากอีกฟากของถนนก็ดังมากจนฉันห้ามใจไม่ไหวอีริกเพิ่งรู้จักเมริดิตได้แค่สองวันศึกครั้งนี้มันยังไม่จบหรอกฉันรู้ว่าตัวเองดูเร่าร้อนมากตอนที่เดินเข้าไปหาอีริกกับเมริดิตในชุดสีแดงของหล่อนเธอยั่วมากเมื่อเห็นฉันก่อนจะปรับสีหน้าเป็นอ่อนหวาน
เออไง นึกว่าเธอไม่สบายและจะไม่มาซะอีก เป็นยังไงบ้างจ๊ะที่รัก
ก็ดีที่รักแล้วเธอล่ะเป็นไง
ดีมากเลยที่รัก ชอบที่รักของฉันมา
หมายถึงใครที่รัก
ก็ที่รักฉันไง
ชักเพ้อเจ้อแล้วมั้งที่รัก
เอ่อ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก ไปดื่มน้ำผึ้งกันที่รัก
แต่เราไม่มีน้ำผึ้งนี่นา
ฮันนี่ ไม่เอานะ นายควรจะจบประโยคด้วยที่รักสิ
อย่าถือสาเลยอีริกยายนี่นิสัยไม่ดีอีกทั้งยังขี้วีนสุดๆไปเลยเธอเคยขโมยเงินของคนแก่แล้วถีบยอดหน้าคุณยายที่ต่อต้านเธอด้วย
เออคือจะเอางี้ใช่ไหมะฮะ อีริกรู้ไหมว่าแคลร์น่ะบื้อมากเลย ตอนเด็กๆฉันเคยบอกเธอว่า ถ้ากินดอกบลูเบลตาเธอจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหมือนฉัน เท่านั้นแหละ เธออึราดที่โรงเรียนเลย
เมริดิตเคยเล่าไหมว่าเธอตดใส่อ่างจากุชชี่เพื่อนบ้านเพียงแค่เพราะพวกเขาบอกว่าชอบฉันมากกว่าชอบเธอทำอยู่เป็นเดือนแน่
โอ้โอ้เธอเคยทำแปรงสีฟันของแม่ตกส้วม แล้วก็เนียนวางขึ้นไว้ที่เดิมด้วย ต้องเลวขนาดไหนถึงจะทำกับแม่ได้ลงคอ
เมริดิตมีแฟนที่ทำงานอยู่ในสถาบันจิตเวชแล้วเขาก็ขโมยเสื้อคนป่วยมาให้เธอใส่ถามหน่อยไม่สงสารคนป่วยบ้างเหรอ
แคลร์ทำเป็นไม่รู้ว่าเพื่อนสนิทของหล่อนกำลังแอบชอบตัวเอง แถมเธอยังหลอกเอาเงินเขาด้วย
ไรนะหมายถึงเฟรดเหรอฉันไม่เคยหลอกเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบฉันด้วย
ขอละ คนตาบอดยังรู้เลยว่าเฟรดดี้น่ะชอบเธอตั้งแต่วันแรกแล้ว
หุบปาก
เธอนั่นแหละหุบปาก
เธอต่างหากที่ต้องหุบปากนะ
อยากหุบก็หุบเองสิ
ฉันผลักเมริดิตอย่างโมโหเธอว่าฉันคงผลักเธอแรงไปหน่อยจนไปชนเข้ากับโหลน้ำพันช์บนหัวเธอลุกแล้วพุ่งมาหาฉันเราทั้งคู่ล้มลงบนโต๊ะอาหารในขณะที่เอริกพยายามจับแยกเฟรดดี้ก็วิ่งเข้ามา
แคลร์เมริดิตหยุดก่อน แม่พวกเธออาการทรุดหนักแล้ว พวกเธอต้องรีบมาเดี๋ยวนี้
เราทั้งคู่วิ่งออกมาเห็นแม่ที่หมดสติและถูกหามขึ้นรถกู้ภัยเพราะพ่อของเฟรดดี้เป็นศัลยแพทย์เขาจึงดูแลเคสของแม่และทดสอบอยู่หลายอาทิตย์จนพบว่าแม่มีอาการอักเสบรุนแรงในสมองโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้เธอตกอยู่ในอาการโคม่าพ่อเฟรดดี้เลยใส่ชื่อเธอในการทดลองสำหรับโรคทางสมองที่หายากเนื่องจากแม่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์คือว่าเรื่องค่าใช้จ่าย
เรารับเคสนี้ไว้เป็นกรณีพิเศษ แต่ก็ยังมีค่ารักษาพยาบาลอื่น ๆ อยู่ พวกเธอต้องรีบให้คำตอบได้แล้วนะ มีญาติที่ไหนบ้างไหม
เราจำเป็นต้องติดต่อตายาย แต่น่าตกใจที่แม่กลับไม่มีเบอร์ของพวกเขาในมือถือเลย ทั้งหมดที่มีคือรูปถ่ายพร้อมกรอบและลายเซ็นด้านหลัง เฟรดดี้เสนอให้พวกเราจ้างนักสืบ เพียงสัปดาห์เดียวนักสืบก็ตามมาเจอ และพวกเขาจะบินมาหาเรา แต่พอเจอจริงๆ ฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าพวกเขาดูไม่รวยเอาซะเลย
คนอนาถาคู่นี้คือตายายเราเหรอ
พวกเขาต้องเป็นคนเดียวกับในรูปแน่ๆ
ทำไมรองเท้าคุณยายเหมือนหลุดมาจากพิพิธภัณฑ์ แล้วเสื้อโค้ทคุณตากระดุมหลุดไปสามเม็ดอะ
หญิงชราโซเซมาทางพวกเราแล้วกอดเราแน่น
โอ้สาวๆดีจังที่ได้เจอพวกหนู เราไม่รู้เลยว่าเรามีหลานสาวกระทั่งเมื่อวานนี้นะ
หนูดูไม่เหมือนลูกชายเราเลย
ลูกชายเหรอ ไม่เราเป็นลูกของลูกสาวคุณ
โอ้ไม่ เราไม่มีลูกสาวจ้ะ เรามาที่นี่ตามที่คุณนักสืบบอก เห็นว่ามีลูกสาวเรากำลังตามหาเราอยู่ เราทั้งคู่เข้าใจว่าเป็นลูกชายเราที่หนีออกจากบ้านไปเมื่อ สิบแปด ปีก่อนนั้น เขาชอบบอกว่าตัวเองจะเปลี่ยนเป็นหญิงให้ได้ในสักวันหนึ่ง
ฮะ แม่เราเคยเป็นผู้ชายมาก่อนเหรอ
ไม่หรอกจะบ้าหรือไง ดูรูปหน่อยค่ะ เธอคนนี้เหมือนลูกชายคุณไหมคะ
ลูกชายเราขี้เร แล้วฉันก็จำผู้หญิงคนนี้ได้ อันเฟรด คุณจำผู้หญิงคนนี้ที่เคยมาพักที่โมเตลของเราเมื่อหลายปีก่อนได้ไหม คนที่คืนหนึ่งหายไปกระทันหัน และจากนั้นวันต่อมาก็มีพวกมาเฟียมาตามหานะ
โอ้ใช่ พวกนั้นมาอีกหลายอาทิตย์เลย เหมือนฝันร้ายเลยตอนนั้น ดีใจที่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่เป็นไร
แสดงว่าพวกคุณก็ไม่ใช่เหรอ งั้นทำไมแม่ถึงมีรูปของพวกคุณได้ล่ะ
เธอเอามาจากโมเตลนะ ทำไมก็ไม่รู้ เออฉันเหนื่อยมากเลยที่รัก ขอพักสักหน่อยได้ไหม
ไม่ ถ้าพวกคุณไม่ใช่เศรษฐีตายายก็ไปซะ แท็กซี่
เมริดิธส่งพวกเขาขึ้นรถกลับในทันที เราทั้งคู่ต่างมองหน้ากันอยู่อย่างนั้น
แม่ไปโมเตลมาตอนไหนอะแล้วพวกเลวนั่นตามแม่ทำไม
เธอหลอกเรามาตลอด ให้เราเชื่อว่าสองคนนั้นคือตายายของเรา ฉันสงสัยทุกเรื่องแล้วตอนนี้ ปรากฏว่าหลายเรื่องมากจริงๆ เราเช็คประกันสุขภาพของแม่ในระบบทว่าไม่พบชื่อของเธอเลย ฉันไปร้านอาหารที่แม่ทำงานมาหลายปีเพื่อถามผู้จัดการของเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีใครที่นั่นเคยเห็นเธอมาก่อน เราไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาไม่ได้เงินเดือนจากไหน หรือทำอะไรขณะที่แซงทำเป็นว่าออกไปทำงานเลี้ยงพวกเราในทุกวัน เมริดิธกับฉันค้นห้องแม่เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม เราไม่เจออะไรเลยทั้งในตู้และใต้เตียง กระทั่งฉันถกพรมขึ้นมาแล้วเจอพื้นกระดานหลวมอันนึง เราแงะมันออกมาจนพบเข้ากับโน้ตบุ๊กบัตรประจำตัวหลายใบและพาสปอร์ตปลอมอีกหลายเล่มที่เป็นของแม่ โอ้พระเจ้า
แม่เป็นคนฝรั่งเศสผมแดง
เป็นคนสวีเดนผมสีดำด้วย เราเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาทว่าป้อนรหัสป้องกันไม่ผ่าน เราเรียกเฟรดดี้มาหาและเล่าทุกอย่างให้เขาฟัง พอเราพาเขามาทำโน้ตบุ๊กเขาก็ผิวปากเบาๆ
ว้าว เจ้านี่เป็น firewall ที่เจาะยากใช่เล่นเลยนะเนี่ย นี่แม่เธอเป็น ซี ไอ เอ หรือเปล่า เคยเห็นเธอใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้มะ
ใช่ก็ครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นแม่บอกว่ายืมมาจากเพื่อนเพื่อดูรายการตามทันคาเดเชียน
เธอเป็นใครกันแน่
เราไม่รู้อะไรเลยสักนิด นอกจากสีผมของเธอที่เริ่มคืนสภาพทำให้เรารู้ว่าแม่ผมบลอนด์โดยกำเนิด ในตอนนั้นเราต้องการเงินมาก และคิดที่จะขายบ้านหลังนี้ทว่าเราไม่มีโฉนดของบ้านด้วยซ้ำ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ฉันรู้สึกอับจนหนทางโดยสมบูรณ์ขนาดนี้ คืนหนึ่งขณะที่ฉันกับเมริดิตนั่งอยู่หน้าบ้านกัน เฟรดดี้ก็ได้ขรึมเดินเข้ามา
ฉันมาคุยเรื่องการทดลองรักษาแม่พวกเธอ มีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แม่เธอจะได้รับยาที่ทำให้อาการดีขึ้น
หมายความว่าไง ไม่ใช่ได้ยากันทุกคนเหรอ
ไม่ คนไข้ครึ่งหนึ่งได้รับยาหลอก พระเจ้าช่วย ฉันทำผิดไปเยอะเลย ฉันเช็คไฟล์ของทุกคนที่เข้ารับการทดลองแล้ว และแม่พวกเธอเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับยาหลอก
ฮะ
เธอจะไม่ได้รับการรักษา
เป็นงั้นได้ไงอะแล้วเราจะนั่งดูเฉยๆทั้งที่รู้ว่าแม่ไม่มีโอกาสจะดีขึ้นเหรอให้พ่อนายจ่ายยาให้แม่สิ
ไม่ได้ พ่อจะโดนยึดใบอนุญาตวิชาชีพเวชกรรม ถ้าเข้าไปยุ่งกับการทดลอง
แล้วทำไมนายไม่บอกเราล่ะเฟรดดี้
เฟรดดี้มองฉันเงียบๆ ที่บอกว่าตัวเองกับพ่อทำอะไรไม่ได้นะแปลว่าเราทำได้สินะ
ฉันไปยุ่งในแผนของพวกเธอไม่ได้ ถึงงั้น พวกเธอก็ต้องรีบแล้ว การทดลองจะเริ่มอาทิตย์หน้า
ขอบคุณมากเฟรดดี้ มันมีความหมายกับเรามาก
ได้เสมอ ฉันทำทุกอย่างได้เพื่อเธอคลา
เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้เห็นสิ่งที่อาจจะชัดเจนมาโดยตลอด เฟรดดี้เขาแอบรักฉัน และฉันกำลังจะหลอกใช้เขาจริงๆ